แล้วก็น้ำเฮโลบอยเพื่อหลวงตาได้ใช้ครับ
ตอนนี้หลวงตาก็ เดินธุดงค์แสวงบุญนะครับมาถึงนี่เลยครับวัด นะฮะวัดเกาะแรดนะฮะอยู่ด้านหน้าฮะ
ยกขึ้นสูงหน่อยนะครับหลังตรงนะครับ
นู่นฮะวัดเกาะแรดอยู่ด้านหน้า
หลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มนะหลวงตาปวดหลังนะครับ
นะฮะนั่นคือวัดเกาะแรดญาติโยมนะฮะศรัทธาโอ้โหนี่ฮะชาวบ้านหน้าวัดเกาะแรดนี่
ยกขึ้นสูงหน่อยนะครับ
แน่นนะครับแน่นกระดาษเลย
หลวงตาปวดหลังนะครับ
นี่ฮะแน่นกระดาษเลย
นะครับไม่เอากระเป๋าออกมานะครับ ยกขึ้นสูงครับยกขึ้นสูงเลยหน้ารับพรด้วยนะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
นี่ฮะ หน้าวัดเกาะแรด นะฮะตำบลบางปลานะฮะอำเภอ บางเลนนะครับบางเลน
ไม่เอากระเป๋าตังค์ออกมานะครับไม่เอากระเป๋าตังค์ออกมาให้หลวงตาเคาะนะครับ รบกวนนะครับ ยกน้ำขึ้นสูงนะครับคนแพ็คมีหนึ่งแพ็คยกขึ้นสูงนะครับ
นี่ฮะหน้าวัดเกาะแรดนะครับก่อนจะถึงบางเลนนะ อยู่ที่บางปลาอยู่เลยครับ บางเลนเขาเขตบางเลนแล้วครับเขาเขตบางเลนแล้ว
จับไหมครับจับไหมครับพี่ ยกน้ำขึ้นสูงเลยนะครับหลวงตาปวดหลังนะครับ
นี่ฮะคนแน่นมาก
ข้างหลังนั่งลงนะครับพี่ข้างหลังนั่งลงนะครับ
คนแน่นมากครับคนแน่นมาก
ข้างหลังนั่งลงนะครับ ถ้าไม่ทันเดินหน้าเลยนะครับ ถ้าไม่ทันไปต่อข้างหน้านะครับ ต้องยกยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำถวายหลวงตานะครับจับน้ำไว้ด้วยนะครับ
นี่ฮะญาติโยมเนี่ยหน้าวัดเกาะแรด
ไม่เอากระเป๋าออกมาให้หลวงตาเคาะไม่เอานะครับไม่หลวงตาไม่รับเงินนะครับ ไม่ตัดหน้าหลวงตานะครับ มาที่หลังอย่าแทรกครับ ยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นรอเลยนะครับถ้ามาหลายแพ็คจับไว้นะครับ ไม่เอากระเป๋าตังค์ออกมาให้หลวงตานะครับไม่เอา
นั่งลงครับข้างหลังนั่งลง
ข้างหลังนั่งลงนะครับ
ครับ
ยกน้ำขึ้นเลยนะครับยกน้ำขึ้นนะครับจับน้ำถวายหลวงตายกน้ำขึ้นเลยนะครับ รบกวนยกน้ำ
ตอนนี้ คนเยอะนะครับ ยังไม่ถึงบางเลนเลยครับคนเยอะมาก
ยกน้ำขึ้นนะครับ ยกน้ำขึ้นนะครับยังไม่ต้องฉีกนะครับยังไม่ต้องฉีกให้หลวงตาเลยไปก่อนไม่ฉีกนะครับ